สวัสดีสวีดัสเจ้าค่ะ พี่น้องค่ะ ร้อนมาก อากาศร้อนมากเลยวันนี้บ่เลยร้อนปานใดดอกก็คือเมลี่เป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วเหงื่อไหลอยู่แล้วนะคะ เหงื่อแตกซาๆๆเฮ็ดเวียก เพิ่งเสร็จบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง กลับบ้าน กลับมาบ้านพี่น้องคะเมื่อคืนไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่51เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างเข้าคะเอ้ยเจ้าคะ ม่วนบอสนุกบอนะคะตื่นเต้นไหมนะคะเห็นมีซีสามคนบอพี่น้องคะ นะคะแฝดสามแฝดไม่สี่สามคนเมื่อคืนนี่พี่น้อง ม่วนบอสนุกไหมนะคะอลังการเหมือนเดิมขนาดเฮ้าบ้านแบบว่า ได้ซ้อมหลายมือแค่ได้ซ้อมแค่มือเดียวพี่น้องคะทีมแดนเซอร์ซ้อมแค่วันเดียวจริงๆนะคะ โอ้ยเอียงนะ วันเดียวจริงมือเดียวก็คือซ้อมตอน5 โมงแลง เสร็จประมาณตี 5เช้ามือสี่ไลฟ์สดเมื่อวานนี้พี่น้องคะ เลิศมากนี่ลุยคุม แบบว่านี่ลุยจะแบบเลิศงานโชว์ของนี่ลุยบอกเลยว่าเลิศมากพี่น้องคะบ้านนี้อันเมื่อคืนไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วนะคะเมลี่ก็เลยกลับบ้านมาให้ ช่างแต่งหน้าขี้เมาแน็กซี่นะคะมาส่งแวะมาส่งอยู่บ้านเลยมาส่งอยู่บ้านนะคะบ้านเมลี่กับบ้านแน็กก็อยู่ไม่ไกลกันมากมันเป็น บ้านเมลี่เลยบ้านแน็กมานะบ้านแน็กจะฮอดก่อนบ้านเมลี่แต่ว่าก็เลย ขอให้เพิ่นมาส่งอยู่บ้านนะคะเพราะว่าเมลี่เอามอเตอร์ไซค์มาไว้ตั้งแต่วันที่ไปมุกดาหารแล้ววันที่ไป งานคอนเสิร์ตที่มุกเมลี่เขามาบ้านมื้อนั้น ก็เลยมาจอดรถไว้บ้านแวะขึ้น รถบัสบ้านพัก ไปมุกดาหารเพราะว่ามันเป็นทางผ่านก็เลยมาจอดรถไว้นี่ก็เลยกลับมาเอารถพี่น้องคะ ก็เลยกลับบ้านมานะคะไลฟ์สดเมื่อคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับบ้านมานะตี 1ตี 2หอดบ้าน ก็มาอาบน้ำเนี่ยลุกขึ้นบ้านก็ลุกมาแต่เช้าๆพุ่นมาเอาคุณยายอาบน้ำนะคะตื่นขึ้นมาก็ อยู่บ้านกะตื่นเช้าเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามีผู้เฒ่าพี่น้องคะเมื่อยก็อุตส่าห์ลุกเอานะลุกตื่นเอาคุณยายอาบน้ำนะคะเอาคุณยายอาบน้ำกินข้าวนะคะแล้วก็เฮ็ดเวียกบ่ทันได้แล้วอยู่จนป่านนี้นะคะซักผ้าซักแพรแล้วก็จักหน่อยสิไปถูในห้องให้คุณยายเพราะว่าคุณแม่ไม่อยู่นะคะคุณแม่อยู่โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละพี่น้องคะเนื่องด้วยเจ็บติดโควิดโน่นนี่นั่นละบัดนี้ติดโควิดแล้วคุณแม่ก็มีอาการป่วย เป็นภูมิแพ้ตัวเองแล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นอิหยังแหน่หลายหลายโรคเป็นโรคหัวใจพร้อม เป็นภูมิแพ้ตัวเองเป็นโรคหัวใจเพิ่งซึ่งผ่าได้ประมาณอัน หนึ่งหรือสองอันนี่แหละบอลลูนผ่าบอลลูนบัดนี้ไปอั่นติดโควิดแล้วคุณแม่ก็ ไปตรวจพ้อเบาหวาน ไปตรวจพ้อเบาหวานตอนมืดตึบก็เลยเป็นโรคแทรกซ้อนไปก็ นางก็แบบเมื่อยเพลียๆนางก็แบบเสียใจอยู่นางก็นอยอยู่เราก็ให้กำลังใจคุณแม่พี่น้องคะบัดนี้คุณแม่อยู่โรงบาลก็บ่รู้ว่าจะได้ออกมื้อใดนะคะบัดนี้เมลี่ก็เลยพอดีไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ ได้กลับมานอนบ้านกับยาย ให้แน็กมาส่งแล้วก็กลับมานอนบ้านกับยายแล้วก็มาอยู่เป็นหมู่ยายมื้อนี้พี่น้องคะเฮ็ดเวียก แล้วก็เพราะว่าน้าก็เพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็ไปทำงานก็พอดีเราก็มา อยู่เป็นหมู่เลา แล้วก็เรื่องของเรื่องมื้อวานนี้ นางโทรหาเราประมาณ 3-4 รอบจนว่าค่ำจนว่าเราไปไลฟ์สด ตั้งแต่ยามมื้อเช้าจนว่า บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเราไปเวทีก็ยังโทรอยู่พี่น้องค่ะบัดเพิ่นก็สิคิดฮอดคิดหยังเราบ่จัก ก็เลยมานอนบ้านนอนบ้านวันนี้นะคะแล้วก็มื้ออื่นเมลี่น่าจะเข้าบ้านสวนนะคะเพราะว่าบอกนิลุยไว้ว่าจะกลับมานอนบ้านเป็นหมู่ยายอยู่มาหายาย ทรงเพิ่นสิคิดฮอดเพิ่นสิเหงาสิหยังนั่นล่ะแล้วก็เพิ่นก็เป็นห่วงคุณแม่นำเพราะว่าคุณแม่ไป นอนโรงบาล บัดนี้ก็ไปตรวจโรคก็ไปพ้อโรคอีกเลาก็เลยตนลูกสาวเลาพี่น้องคะก็ให้กำลังใจไปเดี๋ยวเมลี่สิพาเดินไปหาคุณยายเบิ่งว่า ไปถามเบิ่งว่าเลาคิดฮอดบ่หรือจั่งใดหั้นนะ นอนแล้วเอาข้าวให้กินนอนแล้วนอนต้นพัดลม ร้อนอยู่บ่ยาย พัดลมพัดวือวือ หลับแล้วหลับแล้วล่าสุด หลับบ่
หลับ
ฮะ
หลับอยู่
อยากนอนบ่กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากนอน มื้อวานคือโทรหาหลายเทื่อแต่คิดฮอดบ่หรือสิโทรไปหยัง ยาย มื้อวานคือโทรหาหลายรอบแท้สองรอบสามรอบ
โทร ไส
เอ้า สิมาโทรใส่อิหยัง สามรอบ มื้อวานนี่เทิงให้อีบิวโทรให้เทิงอันนี้ โทรให้หยังคิดฮอดหลานสาวบ่
อืม
ฮะ
คิดฮอด
เออคิดฮอดหรือเหงา คุณแม่บ่อยู่ติล่ะเพิ่นก็สิบ่มีหมู่ หลานสาวมาอยู่เป็นหมู่เพิ่นเมื่อวานนี้ กินข้าวแซ่บอยู่บ่มื้อนี้
แซ่บอยู่
แซ่บอิหยังกินอิหยังน่ะ จกเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้น้ำ <laughs> ซวยหน้าบ่บัดนี้ โอ้ เอาเทไปนี่เอาไว้หั่นล่ะสิเทให้ กินข้าวกับอีหยังมื้อนี้กินข้าวกับอิหยังมื้อเช้านี่ได้หยังกินก่อ
ข้าว
ฮะ
กับโจ๊ก
กับกินโจ๊กอันตัวสิไปกินข้าวกับโจ๊กเฮ็ดหยัง
กินโจ๊ก มื้อแลงก็สิกินนั่นล่ะ
กินหยังมื้อแลงอยากกินหยัง มื้อแลงสิกินหยังอยากกินหยังเอาว่ามา
จักกินหยัง
อยากกินหยัง
เขาเฮ็ดหยังไว้
บ่มีก็สิไปตลาดอยากกินหยังสิไปซื้ออยู่ตลาดให้เอาว่ามา
บ่ กินดอก
บ่กินดอกเป็นหยังคือสิบ่กินดอก อยากกินอิหยังคิดบ่ออกติ ฮะ
กินหยังก็กิ
พะโล้บ่
น
ไข่พะโล้บ่พะโล้หมูบ่ หรือยำแนวมัก
ยำ ยำ
คิดบ่ออกแล้ว ถ้าฮอดมื้อแลงพู้นล่ะซะก่อนซั้น จั่งคิด
เอายำ
เอายำ
นะ
บ่ทันได้บอกคักอยู่บ่วานนี้คือโทรหาคักแต่อั่น สองรอบสามรอบอีบิวโทรไป คิดฮอดบ่หรือยังไง
คิดฮอด
มาเว้าค่อยแท้ พู้นน่ะฟังวิทยุ จักหน่อยฟังไปฟังมาโอ้ๆๆเบิ่งๆอย่าไปยื้อจั่งซั้น เอาปิดบ่ อัน เขาบ่ได้อันมื้อนี้บ่ได้เจาะเลือดป้าท่าเบิ่งมื้ออื่นว่าหมอสิให้ออกบ่ เพิ่นท่าฟังมื้ออื่นอยู่ มื้อนี้บ่ได้วัดมื้อนี้บ่ได้วัด อัน เขาฉีดยาให้เพิ่นทุกมื้อล่ะบ่ายสาม แม่น แต่ว่าเขาบ่ได้วัดอันน้ำไอ้บ่ได้วัดอัน น้ำตาลบ่รู้ว่าเพิ่นสิได้ออกบ่มื้ออื่นน่ะเพิ่นอั่นโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นว่าอั่นท่าเบิ่งมื้ออื่นก่อนว่าหมอว่าจั่งใดว่าซั้น คุณแม่ จะได้ออกโรงบาลไหมนะครับพรุ่งนี้ก็สิท่ารับคุณแม่อีก ว่าคันได้ออกคุณแม่ออกโรงบาลมื้ออื่นก็สิได้ท่ารับก็จั่งสิได้เข้าไปบ้านพักไปบ้านสวนนะคะ วันนี้ก็อาจจะนอน เรือนอีกคืนหนึ่งนะจ๊ะ